ตอนเย็นตอนปิดตลาดหน่อยสิคะพรุ่งนี้จะเอายังไงต่อดี
วันนี้เรียกว่าปิดปิดไม่ค่อยดีเนอะเพราะว่าจริงๆดาวโจนส์ฟิวเจอร์มันลงไปประมาณสามร้อยนะครับตอนช่วงบ่ายๆมันก็โดนกดลงมาแล้วก็โดนปิดกดด้วยหลุดเส้นมันจะมี
ค่ะ
อี เอ็ม เอ
ค่ะ
สองร้อยวันนะครับเส้นของเซ็ตเนาะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ซึ่งก็ปิดต่ำลงมา
ค่ะ
ครับภาพก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับยังอยู่ในกรอบเรียกว่าผันผวนอยู่
ค่ะ
นะ
ผวนผันผวนแบบนี้ควรที่จะมีถูกไหมคะ
ก็ จริงๆก็ก็ trading ได้ถ้าไปดูว่าเออจะเห็นว่าหุ้นเล็กๆหลายๆตัวก็กลับมาคึกคักเนอะก็ที่มันลงแรงๆไปก็ก็กลับมาซิ่งๆ
กลับมา
หุ้นซิ่งๆก็ใช่เรียกว่ายังยังยังมีแรงซื้ออยู่นะครับหุ้นเก็งกำไรประมาณนี้แต่ว่าตัวที่เด่นๆจริงๆเนี่ยจะเป็นหุ้นกลุ่มสื่อสารนะครับ
ค่ะ
แอดวานซ์เนี่ยค่อนข้างเด่นพอสมควรนะครับ
ค่ะ
ปริมาณการซื้อขายเนี่ยเรียกว่ากลับเริ่มกลับเข้ามาแล้วแล้วก็กลับมายืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ทุกเส้นเลยนะครับวันนี้เป็นวันแรกด้วยแล้วก็ทำแท่งเขียวยาวด้วยนะครับคือก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าประเด็นหุ้นกลุ่มสื่อสารเนี่ยมันเงียบมาพักนึง
ค่ะ
เนาะช่วงทูกับ ดี แท็ก ที่เล่นเล่นกันแล้วก็เงียบเงียบกันไปยาวๆนะนี่เริ่มกลับมาเล่นกันนะครับแนวต้าน แอดวานซ์ อยู่ที่สองร้อยยี่สิบเก้าถึงสองร้อยสามสิบห้า
ถึงสองร้อยสามสิบห้านะ
แนวรับอยู่ที่สองร้อยยี่สิบ
ยี่สิบค่ะ
จุดขัดร้อนอยู่ที่สองร้อยสิบแปดนะครับ
สองร้อยสิบแปดอ่านี่คือตัวของ Advance ตัวเดียวเหรอคะมีอีก
อีกตัวหนึ่งเป็นแนะนำกลุ่มอสังหาแล้วกันนะครับ Origin เนอะคือต้องบอกว่ากลุ่มนี้มันโดนขายทำกำไรลงมาค่อนข้างเยอะแล้วก็วันนี้เพิ่ง rebound นะครับตัว Origin เนี่ย rebound ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ rebound แล้วก็มี volume เข้าด้วยนะครับก็เล่นลุ้นสั้นๆเล่นเด้งสั้นๆนะครับก็แนะนำเล่นเด้งสั้นๆเนอะแนวต้านอยู่ที่ สิบบาทหกสิบ นะครับเป็นเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับถ้า
ค่ะ
ถ้าผ่าน อี เอ็ม เอ สองร้อย ได้ก็ทดสอบต้านหนึ่งอยู่ที่ สิบบาทเก้าสิบ
ค่ะสองตัวออริกับ
นะครับ
Advance ค่ะ
ครับผม
อืมแล้วทีเฟกล่ะคะพี่คิว
สักครู่นะครับ
ค่ะห้าศูนย์
ทีเฟกก็อืม ทีเฟกยังจริงๆยังยืนปิดเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย เนาะ
ค่ะ
ก็ยังยังโอเคอยู่แต่ว่ามันคาบคาบเส้นเลยอะเก้าเจ็ดห้าตอนนี้มันอยู่เก้าเจ็ดหกเนาะก็นิดนึงนะครับต้องดูว่ายืนได้ไหมถ้าพรุ่งนี้หลุดอีกเนี่ยก็เปิด short ได้นะครับแต่ว่าพรุ่งนี้ถ้ายืนยังยืนยังยืนเส้นสองร้อยอยู่ก็อาจจะเล่นเก็งกำไรฝั่ง long ได้สั้นๆนะครับกำไรแถวๆเก้าแปดสี่นะครับ
ค่ะ ค่ะเป็นฝั่งรองนะคะทีเฟกนะ ค่ะ พี่พี่แฟนรายการบอกว่าขอแนวโน้มทองคำด้วยค่ะ
ผมก็ ทอง อืมทองดูดีถ้าจะเล่นเล่นเล่นทองนั่นนั่นนะทองดูน่าสนใจสุดนะสำหรับวันนี้
ค่ะ
<laughs> อืมก็ทองดูดีนะครับก็กลับมายืนเหนือเอ่อมันจะมีเส้น ค่าเฉลี่ยสิบสามวันนะครับของทองเนอะอยู่ที่
ค่ะ
เอ่อหนึ่งแปดสี่เจ็ดตอนนี้อยู่ที่หนึ่งแปดห้าเจ็ดนะครับก็ยืนได้ก็ค่อนข้างดีนะครับจะมีต้านอีกต้านหนึ่งอยู่ที่หนึ่งแปดเจ็ดห้าก็ลุ้นลุ้นขึ้นไปทดสอบหนึ่งแปดเจ็ดห้าได้ถ้าฝั่งทองครับ
ค่ะ ได้เลยครบถ้วนนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่คิวมากๆเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณคำแนะนำจากพี่คิวนะคะคุณวัชเรนทร์ จงยรรยงจากทางด้านบล.โกลเบล็กนะคะ แล้วก็ที่สำคัญขอบคุณพี่ๆนักลงทุนทุกท่านด้วยนะคะ